สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมือใหม่ส่องพระนะครับ วันนี้ก็จะมีพระมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ วันนี้ก็จะมีพระนะครับ <coughs> ของหลวงปู่หลิวนะครับ รุ่นสุขใจนะครับ ออกวัดไร่แตงทองนะครับ ตัวนี้จะเป็นบล็อกธรรมดานะฮะ ทีนี้ก็จะพามาเพื่อนๆให้ครับรับชมนะครับ จุดที่เขาดูกันนะครับว่ามีวิธีการรับชมกันยังไงนะครับว่า เหล่าเต่าสุขใจหลวงปู่หลิวนะครับ มีวิธีการ <coughs> ดูกันยังไง ผมก็จะได้มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ จุดต่างๆในการพิจารณานะครับว่าเราไปเจอนะครับในสนามนะครับ ว่าเราจะมีจุดพิจารณากันยังไงนะครับ เรามาเริ่มเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับเพื่อนๆเราก็มาดูภาพโดยรวมก่อนนะครับว่า ลักษณะเหรียญเป็นยังไงนะครับ ผิวตึงไหมนะครับ ลักษณะองค์สังกัจจายเป็นยังไงนะครับ ได้สัดส่วนสมบูรณ์ไหมนะครับ ลองดูนะครับ ก็เพื่อนๆลองรับชมนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะมีรูปภาพประกอบให้นะครับ ในจุดต่างๆที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผมแล้วทีนี้มาดูด้าน ทีนี้ก็จะมีให้มาดูด้านหน้าและด้านหลังนะเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะมีภาพประกอบนะครับ ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่า ที่เขาชี้ตำหนิกันนะครับ หลักๆว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ อันดับแรกเราก็มาดูที่หูเหรียญก่อนนะครับ เนี่ยหูเหรียญก็จะมีรอยเดี๋ยวนะฮะสักครู่นะครับ ก็จะมีรอยจิกลงไปตรงนี้นะครับ เป็นลักษณะเป็นรอยจิกลงไป เดี๋ยวผมจะมีรูปภาพประกอบนะฮะ มีรูปภาพประกอบให้นะครับ ตำแหน่งต่อมานะฮะ ก็จะมาดูตำแหน่งตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะมีจุดนะครับ มีจุดเล็กๆอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมีภาพประกอบให้นะครับผม ตำแหน่งต่อมาครับ ตรงนี้ ตรงนี้ฮะ ตำแหน่งนี้ อ่า ก็จะมีเขาเรียกว่าเส้นแตกนิดหนึ่งนะครับ เนี่ย ตรงนี้ผมจะมีภาพประกอบให้นะเพื่อนๆ อ่า ทีนี้ก็มาดูโค้ดนะครับ โค้ดตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นโค้ดตัวทอทหารนะครับ เดี๋ยวผมมีภาพประกอบให้นะครับผม ตัวนี้มีภาพประกอบให้โค้ดตัวทอนะเป็นเม็ดไข่ปลานะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีเส้นเสี้ยนนะครับ ตรงรอยตอกตามข้าง ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นโค้ดภาษาจีนนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีภาพประกอบให้นะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะมีเสี้ยนนะฮะ เส้นเสี้ยนที่จะเกิดจากรอยตอกนะครับ เกิดจากรอยตอกนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตรงนี้ครับ จุดนะฮะ จุดตรงนี้นะมันจะมีจุดเล็กๆอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมมีภาพประกอบให้นะเพื่อนๆนะฮะ ก็ ภาพโดยรวมจุด เขาเรียกว่า จุด ตำหนิแต่ละตำหนิที่ผมได้แนะนำก็จะมีภาพประกอบให้นะครับจุดนี้ฮะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดนะฮะจะต้องมีทุกๆเหรียญนะเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวนะ นี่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 ตรงนี้ฮะผมจะมีภาพประกอบให้ นี่นี่ตรงนี้จะเป็นติ่งขึ้นมานะเขาจะเรียกติ่งนะเพื่อน เพื่อนเพื่อน โอเคกล้องมันอาจจะไม่ซูมหน่อยนะครับเดี๋ยวผมมีภาพประกอบให้นะครับเนาะตรงนี้จะต้องมีติ่งนะครับตรงนี้จะต้องมีติ่ง พลิกดูเหรียญนะครับพลิกเสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมองนี้ยังเห็นติ่งนะเดี๋ยวผมมีภาพประกอบให้นะครับซูมชัดๆให้เพื่อนๆได้เห็นเลยแล้วก็จะมีตำแหน่งนี้ตรงนี้ตำตำแหน่งตรงนี้อีกนิดนึงนะครับจะมีติ่งขึ้นมาเนี่ยเม็ดติ่งขึ้นมานะผมก็จะมีภาพประกอบให้นะครับด้านหน้า แล้วก็ตรงนี้ตรงรอเรือนี่ครับเพื่อนๆจะมี เส้นเกินขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมจะมี นะกล้องมันไม่ซูมเนาะนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวผมมีภาพประกอบให้นะเพื่อนๆนะครับดู ทีนี้ด้านหน้าองค์ประกอบโดยรวมก็มีประมาณนี้ครับจริงๆถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับมี เขาเรียกว่า ตำแหน่งที่จะชี้เพิ่มเติมก็ แนะนำเพิ่มเติมมาได้นะครับผมทีนี้มาดูด้านหลังกันบ้างครับมาดูด้านหลัง ดูด้านหลังนะครับดู <coughs> เขาเรียกว่าหูเหรียญมาดูหูเหรียญนะครับหูเหรียญจะต้องมีเขาเรียกว่ามีมีมีรอยปิ้นแบบธรรมชาติเล็กๆมีรอยปิ้นธรรมชาติเล็กน้อยตัวนี้ผมจะมีภาพประกอบให้ด้วยนะเพื่อนๆอ่าเห็นหูเหรียญไหมครับอ่าหูเหรียญลักษณะลักษณะหูเหรียญนะครับก็มีรอยปิ้นเล็กน้อยนะครับ พื้นพื้นเหรียญจะต้อง ตึงนะครับพื้นเหรียญจะต้องตึงนะครับอ่าทีนี้ตำแหน่งนี้ตำแหน่งตรงนี้ก็จะมี เขาเรียกว่ารอยปั๊มจะมีตัวปั๊มซ้อนขึ้นมานะครับซ้อนขึ้นมาตัวนี้จะมีภาพประกอบให้ นะครับตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้โค้งเนี่ยนะครับก็จะมีก็จะเขาเรียกว่ามันจะมีซ้อนนะครับเป็นซ้อนเป็นขั้นบันไดขึ้นมาผมก็จะมีภาพประกอบให้นะครับทั้งซ้ายและขวานะทั้งซ้ายและขวานะมีมีทั้งสองข้างเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมมีภาพประกอบให้เพื่อนๆส่วน ตาม ขาเต่าเนี่ยนะครับ ทุกๆขานะก็จะมีเขาเรียกว่าซูม ซูมดูชัดๆนะก็จะมีเส้นเสี้ยนนะครับจะมีเส้นเสี้ยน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 นะครับผมจะมีภาพประกอบให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับอ่าโอเคทีนี้มาดูนะครับภาพโดยรวมองค์ประกอบนะครับ อ่ายันทุกตัวครับ นูนสวยนะครับนูนสวยนะครับเพื่อนๆ ก็ดู ตามลักษณะขององค์พระนะฮะพวกส่วนใหญ่ผมก็จะเป็นภาพประกอบนะครับอ่าทีนี้ก็เพื่อนๆก็รับชมตามอ่าเขาเรียกว่า ที่ผมแนะนำไปข้างต้นนี้ถ้าเพื่อนๆได้ไปเจอเจอในสนามนะครับก็ลองเอาวิธีที่ผมที่แนะนำเนี้ยลองไปดูนะครับจุดต่างๆที่ผมแนะนำไปอาอาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในอนาคตนะครับเพื่อนๆจะไปเจอในสนามก็ลองดูตาม เขาเรียกว่าตำแหน่งที่ผมได้ได้ชี้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันเลยนะครับก็ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับอยาก อยากจะแบ่งปันนะครับอยากจะแบ่งปันมีและอยากจะแบ่งปันหรือว่าหรือว่า ส่งรูปนะครับมาสอบถามว่า เหรียญเหรียญนี้เป็นยังไงบ้างครับสามารถส่งรูปมาสอบถามได้นะครับเพื่อนๆคนไหนอยากจะแบ่งปันนะครับก็ ยังไงก็ เดี๋ยวผมจะส่งช่องทางการติดต่อให้ให้ให้เพื่อนๆได้ ได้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 รับชมกันนะครับว่าช่องทางการติดต่อของผมช่องทางไหนบ้างนะครับมีช่องทางไหนบ้างเพื่อนๆก็ ส่งรูปมาให้ผมดูก็ได้นะครับถ้าอยากจะแบ่งปันนะครับก็วันนี้ ก็มี เขาเรียกว่ามีจุดต่างๆมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับชมกันก็ประมาณนี้นะครับก็ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็กดแชร์นะครับ ช่องมือใหม่ส่องพระนี่ครับก็ จะผมมีข้อมูลพระดีๆนะครับก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับวันนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ